รายงานผลการปฏิบัติงานของนายสมชาย นาโตนด พนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศน.ตำบลตลิ่งชัน มีผลการปฏิบัติงานดังนี้ 1. มีการบันทึกข้อมูลในระบบ DMIS ครบทุกรายการ 2. มีการจัดการทำแผนปฏิบัติการของกศน.ตำบลตลิ่งชัน มีการรายงานผลในระบบ DMIS เว็บไซต์ Facebook และเพจกศน.ตำบลตลิ่งชันอย่างต่อเนื่อง 3. มีการจัดกระบวนการเรียนการสอน การศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยยึดแนวทางการจัดการเรียนรู้ของหลักสูตร ซึ่งมีนักศึกษาทั้งหมด 42 คน นักศึกษาเข้าสอบจำนวน 35 คน คิดเป็นร้อยละ 83 ของจำนวนนักศึกษาทั้งหมด ในการจัดการเรียนรู้ กศน.ตำบลตลิ่งชัน ยังได้นำเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่มาพบกลุ่ม 4. มีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ได้แก่ การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้กำหนดเป้าหมายทั้งหมด 81 คน ทำได้ทั้งสิ้น 115 คน 5. การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน แหล่งเรียนรู้ แหล่งโบราณคดีบ้านวังหาด กลุ่มทอผ้าฝ้าย ย้อมดินบ้านวังหาด กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านวังหาด และการส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านระบบโซเชียล มีค่าเป้าหมายจำนวน 150 คน ทำได้ทั้งสิ้น 200 คน 6. เข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายจำนวนทั้งหมด 15 กิจกรรม เช่น ร่วมกิจกรรมกับอพท.4 สุโขทัย สำนักงานศิลปากรที่ 6 สุโขทัย ชมรมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านวังหาด เป็นต้น 7. ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจำนวน 19 กิจกรรม เช่น การบันทึกภาพกิจกรรม การอบรมลูกเสือมัคคุเทศก์ การประชุมทำข้อสอบ วัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ณ จังหวัดลำปาง และกิจกรรมกีฬากศน.เกม ณ จังหวัดอุบลราชธานี 8. มีผลการปฏิบัติงานที่ดีที่มีความสำเร็จ กลุ่มเป้าหมายสามารถนำไปต่อยอดและดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง หรือ Best Practice ได้แก่การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีกลยุทธ์หรือปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้แก่ การดำเนินงานของกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียง บ้านวังหาด ซึ่งมีวิธีการดำเนินงานที่เป็นขั้นตอน โดยเริ่มต้นจากการสำรวจสอบถาม มีการประชุมปรึกษาหารือ หาแนวทางการดำเนินงาน มีการจัดตั้งกลุ่ม และสรรหาคณะกรรมการกลุ่ม ตลอดจนมีการแต่งตั้งคณะการทำงานบริหาร ลงมือปฏิบัติจริง นอกจากนี้ยังมีการประสานของงบประมาณจากหน่วยงานราชการ เอกชน มีการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหาของกลุ่ม ล้วนแล้วแต่เป็นความร่วมมือ ความร่วมใจของสมาชิกกลุ่ม มีความศรัทธาซึ่งกันและกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นกลยุทธ์หรือปัจจัยที่ทำให้กิจกรรมดังกล่าวสำเร็จลุล่วงตามจุดมุ่งหมายที่วางไว้
ไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ